Narcissist Psychopath และ Sociopath แตกต่างกันยังไง คือทั้ง 3 อย่างนี้นะคะ เป็น disorder นะคะ คือเป็นโรคเป็นความผิดปกติทางจิตนะคะ ซึ่งมีอาการหลาย ๆ อย่างที่คล้ายกันนะคะ แต่จะพูดให้ฟังว่าอะไรที่แตกต่างกันนะคะ ต้องบอกงี้ narcissist เนี่ยนะคะ คือคนที่ มีความ low self esteem ในตัวเองนะคะ คือความนับถือในตัวเองต่ำ เขาจะรู้สึกไร้ค่า รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ เป็นความรู้สึกที่ deep มาก ๆ นะคะ มันก็เลยทำให้เขาอยากที่จะไปสร้างภาพลักษณ์ที่สวยงาม เป็นที่ยอมรับ สร้างเปลือกนอกข้างนอก เปลือกนอกภายนอก เขาถึงให้ความสำคัญกับเรื่องของอำนาจสถานะหน้าตาเงินทองอะไรพวกนี้เยอะนะคะ เพราะเขาต้องการที่จะสร้างเปลือกนอกของเขาให้สวยงาม เพื่อที่จะ ด้วยความหวังของเขาที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกเติมเต็ม รู้สึกว่าตัวเองดีพอสักทีหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้ผลนะคะ ส่วน psychopath เนี่ยนะคะ จะเกิดมาเป็นนะคะ psychopath คือเกิดมาเป็น แต่มันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราดูหนังใน Netflix นะ ที่ psychopath จะต้องแบบไปเป็นฆาตกรไปฆ่าคนไปทำก่ออาชญากรรมไม่ใช่นะคะ เพราะว่าไม่ใช่ psychopath ทุกคนจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเกิดมาเป็น psychopath แล้วไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมของนักอาชญากร ไปเจออาชญากรรม ถูกเลี้ยงมาให้เป็นอาชญากรทำความผิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีอย่างเงี้ยโอเคก็มีสิทธิ์ที่จะไปเป็นแบบนั้นถูกไหมคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้ว psychopath อ่ะมันคือความผิดปกติที่เวลาเขาเอาสมองไปสแกน แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับ psychopath เนี่ยนะคะ psychopathy เนี่ยนะคะ คือเขาจะค้นพบว่า เหมือนคนเราเวลาที่เรา ไปทำความผิด สมมุติเราถูกไปทำความผิดแล้วถูกตำรวจจับ เราก็จะตื่นเต้นถูกไหมตื่นเต้นแบบไม่ดีอะ nervous ถูกไหมเราจะเกิด anxiety เกิดความวิตกกังวลว่าตำรวจจะจับเราได้ไหมอะไรเงี้ยถูกไหมแต่คนที่เป็น psychopath อะค่ะเขาจะไม่รู้สึกอะไรตรงนั้นเลย คือนิ่ง นึกออกไหมแบบถ้าเราดูในหนังอะต่อให้แบบเขาฆ่าคนตายแล้วเอาศพไว้ท้ายรถอะแล้วตำรวจจับเขาก็จะนิ่งเขาไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่า มันมีส่วนใน sympathetic nerve system ของเขาอะค่ะ ที่มันไม่ทำให้เขารู้สึก กลัวหรือว่า วิตกกังวลหรือว่าอะไรเลยอะคือไม่รู้สึกอะค่ะ ส่วนนั้นนะคะ เพราะอันนี้เป็นความผิดปกติที่เขาเกิดมาเป็น ส่วน sociopath กับ psychopath ต่างกันไง ก็คือ sociopath อะถูกเลี้ยงให้เป็นนึกออกไหมคะ ด้วยสิ่งแวดล้อมด้วยการที่ตอนแรกเขาปกติเขาไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่เขาไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีการก่ออาชญากรรม หรือทำความผิดหรือแบบสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีอะค่ะ ก็เลยกลายเป็น sociopath นะคะ คือค่อยๆถูกฝึกให้รู้สึกไม่กลัวไม่มีความวิตกกังวลเวลาที่ตัวเองต้องไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นนะคะ แต่ก็ยังมีความกลัวนิดหน่อยนิดหน่อย จะไม่เหมือน psychopath ที่เขาไม่กลัวเลยนะคะ อันนี้คือความแตกต่าง